สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อเช้าวันนี้นะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆ นะครับ เป็นเมนูไข่ดาวแฝดนะครับ แล้วก็ผัดกะเพราไก่นะครับ ก็ทอดไข่ดาวเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำกะเพราไก่ที่เราซื้อมาจากตลาดเมื่อวานนะครับ มาอุ่นนะครับ แล้วก็ซื้อมาจากตลาดนะครับ ซื้อมาสามอย่างนะครับ แต่วันนี้เช้าก็กินแค่อย่างเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวกลางวันจะมาอุ่นกินอีกสองอย่างนะครับ นี่เราก็เติมซีอิ๊วขาวเห็ดหอมไปนิดนึงนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาตินะครับ หลังจากนั้นเราก็ตักข้าวนะครับ ใส่จานนะครับ แล้วก็ไข่ดาวใส่จานไว้นะครับ สีสันน่าทานนะครับ ไข่ดาวเยิ้มๆ นะครับ แล้วก็กะเพราที่เราอุ่นไว้นะครับ เราก็ตักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีแจ่วปลาร้านะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับ ทีนี้เราก็เอาไข่ใส่จานนะครับ ราดน้ำปลาหอยเป๋าฮื้อนะครับ แล้วก็ตักดูนะครับ ไข่เยิ้มๆ นะครับ แล้วก็ตักชิมนะครับ แล้วเราก็ตักกะเพรามาราดนะครับ ตักกะเพราไก่มาราดกับข้าวนะครับ ก็เป็นมื้อเช้าง่ายๆ นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะครับ อย่าลืมทานมื้อเช้ากันด้วยนะครับ ทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ